นิภาจ้าโรงพยาบาลตึกเอไม่ได้เจอนานแล้ว สิบปี ได้เล่นครั้งหนึ่ง
อยากเล่นด่านใหม่เดทบายอ่ะ
อุ๊ยน่ากลัวจะตายมีอีแรงด้วย
อีกาเถอะ
ฉันแอบตู้ก่อนนะฉันกลัวผี
กี้อีคนโค้งอีคนจิมิ
คนคุกเหรอ
เออ
พวกเราต้องชนะแน่เลย
เขาอาจจะเก่งก็ได้ไม่รู้
เอาอะไรมามั่น
แหวนไง
เอาอะไรมามั่นว่าจะชนะ
แหวนไง
มัน
แหวนหลวงปู่มั่นใช่ไหมเธอ
อ่ามัน แฟนลงผมมัน
<laughs> อีภูมิไปจูกฉันจะเซตพิธี
โอ้ย
จูกคนคุกเนี่ยนะ
ถอนหายใจเลย
ช่วง ช่วงเช้าจูไม่ค่อยเก่ง
<laughs> ใช่ไหม มันเป็นช่วงเหรอภูมิ
ไปกินข้าวต้มก่อนจะได้มีแรง
ใช่มันต้องมีช่วง มันต้องเล่นไปเรื่อยๆพี่กี้ได้มาสิบก็ตายเนี่ยนั้นจูบได้
นิกกี้ไปนอนตอนกี่โมง
ประมาณเก้าโมงครึ่ง ไว้ว้าย
แม่
<laughs>
ติดเครื่องติดอีก
ถอยอีภูมิอีดอก
ไอ
พี่กี้โดนปากี้
ปากีไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ว่า อุ้ยอ๋อมัน คนนี้มันดักนะพี่กี้โดนตีแล้วทีนึงมันดึงไม่โดนใช่ไหมนั้น
อีภูมิมึงเข้ามาทำไมอีบ้า
ไปรู้
<laughs>
<laughs> ใครจะไปรู้
มันไล่แกต่อปะ
ไม่รู้อะ มาเดี๋ยวกูยิงนะเอาสิ
อุ้ยภูมิ
พี่กี้พี่กี้
ว้ายอุ้ยสวย มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ไม่อยู่แล้วนะ ฉันไปสวดที่พิธีอื่นดีกว่า อยู่ที่สวดอยู่ ไม่มีของให้เล่นเลยตรงนั้นน่ะ
ไม่เจอคนคุกมานานมากเลยเนี่ยพี่กี้เนาะ
จริง
ไม่โดน ทีเดียวนะแดงนะเนี่ยตีแรงมึงดึงมึงฮุกที่อะไรอ่ะ
ตีแรงชิบหาย
เป็นอะไรเหรอโดดก็ไม่รอนี้โจโย่พี่กี้ เป็นอะไรเอือ
ฉันสวดอยู่
โดดทีเต็มละห้าสิบอีห่า กูจะชอบเยอะ
ว้าย อี มันไปไหนแล้ว เลมันไล่ต่อปะน่ะ
ไม่รู้
โอเค
โดดทีเลื่อนละห้าสิบเลยพี่กี้ แรงมากอีห่าแม่งโดดโดดแรงก็พี่ตี
อุ้ยพวกเธอมันมาเอานิภาอีดอก
น้อย นิพานี่ น้ำมนต์เป็นน้ำมนต์วะอีห่ายัน ยิงนะมายิงนะ
ว้าย ตีมออกมา
โป๊ะแล้วแหละมึงอะ
นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้ว ฉัน
วิธีระวัง
ใครไปพิธีระวังนะ
โอ้ยยูริ อะไร
เขา แคนเหตุหกอัน
อุ้ยอุ้ยโดนดึงกีโอ้ยโอ้ยผีดึงหัวผีดึงหัวทุกคน
ใครดึงจีอึ
อุ้ยภูมิเก้าเก้าให้หน่อยภูมิ
นิกกี้เสียงไปถึงข้างบ้านวะเนี่ย
ถึงเธอ
กียา
ไปจุดให้หน่อยจุดพิธีนั้นให้หน่อย ยากี่อันวะหน้ายากี่อันวะหน้า
นี่ก็ มัน
นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นี่นี่
พี่กี้นี่ไปยิงนะมาสิ อืมมาเลย
ไม่มาไม่มาพี่เห็นระยะพี่อยู่ อุ๊ยอีภูมิอย่าเปิดประตูเล่นสิ
เปิดเซิร์ฟเวอร์เมืองทิพย์
มีพี่ไปหมัดแล้ว ใครอยู่ฝั่งนู้นใช่ว่าอีเลตุยแน่
มันมาแล้ว
ไม่ใช่เลหรอ
นิพาระวังนะ
แกรอดได้ยังไงวะฉันงง เจ็ดสิบผีอยู่เจ็ด
รอเป็นไงวะจ๊ะ
ใส่ชาร์จมาหรือเปล่า
สิบสองเมตร
เข้าใช้วิชานารูโตะหรือเปล่า
ปึ๊บ ครับโทรศัพท์ทำไมไม่ขึ้นเห็น
เออว่างั้นแหละ
โอ้ ตามยิงพี่
โทรศัพท์ลืมเสียบไอ้นี่หรือเปล่า
ไปไหนเนี่ย
<laughs>
ชาร์จหลังอึใครโดนด้วยโอ้โห
เอา อีบ้า
อีเฮียนี่โสดนะพี่กี้
ก็เซตไปอีกพิธีเลยสิคะ
อืมใครว่าใครใครจะมาต้านเนาะ
อืม
ทันทีพอดีโสดมัน
เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หาทูบมาอีกอันหนึ่งอันนี้ใครวะยูริสบายเนี่ย
ใครยังไม่รู้
ฉีดไปสิ เซตอีกหนึ่งพิธีทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้ไปสวดเอง ใครเจอพิธีมาร์กหน่อยนะ อุ้ยนั่นนะไว้ อีภูมิผีดึงหัวมึงนะ อุ้ยติดสตัน อุ้ย ยูริถอยยูริ
เม็ดนิพาล่วงไปแล้ว เออพี่กี้นี่ไป ไม่ประตูของกูเปิดตัวเปิดประตูนะ เออ เออไม่ให้กูห่วงประตู
มันไล่ต่อไหม
มันเอาอยู่ดิ กูห่วงประตูอีสัตว์กูไม่ให้มึงหรอก
อีเลลึกลึกลากอีห่านี่
เออ จะเรียกลิฟต์ชั้นบนไว้ก่อนนะ
เล อีห่าพาผีมา โหยผีไล่ฉัน
มันโซนเฮีย โซนเฮียอะไรไม่รู้
จะไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันขึ้นไปสวดเองอย่าพึ่งพวกเธออย่าพึ่งมา อุ้ยผีไปโน่นผีไปโน่นเดี๋ยวฉันสวดเดี๋ยวฉันสวดแล้วเอ้าอีดอกตุย
นี่คิดอีกแล้ว
ขีดตรงไหน
พี่กี้อยู่ริมทางไปแล้วอะ
ผีมาแล้ว
กูว่าโซนวิญญาณ
ว้ายมันมาเอาฉัน
เอาให้งั้นน้องไปชุบก่อน
นางเฟดนางเฟด ฉันก็ไปสวดดีกว่าอีกพิธีเดียวเอง
พี่กี้สวดเลยนุ่นเอาวิญญาณแอบอยู่มาหาไม่เจอเดี๋ยวว่ะ โน
โอเคชุบแล้วจุดอันนั้นเลย อุ้ยมันโซนได้ปะวะ ถ้ามันโซนได้จุดไปก่อน
โอ๊ยมันเดิม พี่กี้จุดเลยได้ไหมนุ่นไม่ไหวแล้ว
หนูพี่ไม่ได้อยู่ฝั่งนั้น
เยี่ยม โซนจุดกลางอีห่า
ขอน้ำมนต์หน่อยสักสิบขวด
วิธีก็โซนวิญญาณก็โซน
เออน้ำมนต์มาแล้ว อีกอีกคนคุกมันแพ้น้ำมนต์ใช่ปะ
ก็ ใช่ต่อยงัด งัดเขวขาดดีเขียเนี่ย
อุ๊ยน่ากลัว
เออ เออนับมนต์โอ๊ยหน้าแดงเป็นเฮียอะไรกูมากไหม อีกกี้สักค่อยเนี่ย
อยู่ตรงไหน F โอ้ชั้นล่าง
ถึงบันได
กำลังไปกำลังไป
ชั้นสองชั้นสองเลยชั้นสองแล้ว
ฉันมองไม่เห็นผี อีภูมิแกอย่าตุยนะเดี๋ยวออกประตูกัน
ว้ายเด็กเมา เอออีสัตว์
วิ่งมาวิ่งมา
เออ เออ เออตลกว่ะ
สองแจ๊ะ ภูมันหลง ว้ายโดนดึงหัวโดนดึงหัวผีดึงหัว
แล้วใครดึง
ดึงตรงหลังไม่ใช่เหรอ
โอ้ยพี่ปออะไรนะ
ฉันโดนผีดึงหัวอีกแล้ว
สามารถข้ามไปจิกกีได้นะ มันดึงทะลุกันนั้นนั้นตูดเลย มันดึงแรงมาก
ฉันจะออกประตูแล้วฉันกลัว
ออกเลย อย่าบอกเองพี่กี้
ผีอยู่ตรงนี้
ถ้ากูกูว่าถ้าถ้าอยู่ถ้าเหลือคนเดียวเพราะว่าสะสมรอยแน่นอน
นี่มันเฟดมามันเฟดมานั่นน่ะข้างหน้าเออนั่นแหละอยู่ดิ เดระวังนะ โอ้อีเลโดนดึง
กันตืดออกแล้วทันแล้วเร็วนี้พาเออ
ไม่ไหวออกประตูพวกเรา
ทำสามพี่กี้
เอาภูมิภูมิเอาไป มันหายตัวทุกคน อยากได้ยามากเลยตอนเนี้ย
โอเค number one
โอ้ยจะบ้าตายรายวัน เออมียาไหม ฉันไม่จูกแล้วนะฉันกลัว อุ๊ย อุ๊ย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 
ใครคิดวะ
เฮ้ยใครเจอยาวะน้า ฉันอยากได้
เซรั่มห้องหนูรัก
เซรั่มเอาอุ้งอุ้งว้ายช่วยด้วยทุกคนผีมาเอาฉัน
เอาเลย
อีดอกกูจะบ้าตายรายวัน เฮ้ยยาอยู่ไหนวะเมื่อกี้ ฉันโดนอีกแปะเดียวฉันโดนดึงทีเดียวฉันตุย โอ้ยฉันมาไล่ฉันน่ะทุกคน
พี่เกฟหน่อย
เนี่ย
โอ้ยชั้นสองเลยเหรอ เอาพี่กี้ลงมาชั้นสองในนั้นชั้นสองประตูเก้าเก้าแล้วตรงหน้าทิพย์เลย
ยาอยู่ไหนวะ มีคนหยิบยาไปแล้วเหรอ เฮ้ย ขอยาหน่อยเหอะเกม เกมขอยาหน่อยเหอะ เมื่อไหร่จะเอาตัวฮิวได้มาสักทีวะ
ไม่น่า แดงเย็น
โอ้ยอีดอกประคำสามหกอันอยู่ตรงเนี้ยมาเอานะใครอยากได้นะ
ปักน้ำตักหน่อยหนูพี่ไหม
นี่ มีตั้งสองอัน แต่ฉันทำอะไรว้าย อีดอกใครเปิดประตูเก้าเก้าไว้วะ
หนูเองแหละ
อีห่าฉันออกจากแมปไปเลย
อุ้ย ก็อดเอาคะแนนโอ้
ชกเออ อุ๊ยอีเจตุย
แล้วมันมันอีนี่เรียกเมื่อกี้
ผีอุ๊ยระวังทำไมทำแบบนั้น
โอ้โห
ภูมิภูมิเออ เออ ชกอุ๊ยอีภูมิกันแตกออก หนีไปภูมิหนีไป เลไปเอาประคำเล
รออยู่ตรงมา
damage มันแรง นั่นแหละห้องนั้นแหละห้องห้องห้องเออไปทาง นั่นแหละนั่นแหละไปทางนั้นแหละ นั่นแหละประคำสองอันอะ ตีตีมันมันอยู่ข้างหลัง มันหาอีภูมิไม่เจอ นั่นไงชกชกอีก อุ๊ยอุ๊ยระวังระวัง ปิดประตูตีหม้ออุ๊ยกลับไปตีมันกลับไปตีมัน นั่นน่ะ
ปิดอีก
ไปชกมันมันกระทืบแล้ว อุ๊ยเอาอีดอกถอยมันมีโล่
ใครเปิดมาใครเปิดมากูคิดเลยอะ มันได้เลือดเพิ่มเลย
พวกเธอต้องเอาเพื่อนออกแล้วล่ะเอาวิญญาณออก ตายตาย ชุบได้ไหมวะ เร็วๆยูริพี่มาข้างหลังมึง เออภูมิระวัง
ตัวใครตัวมันไอ้อยู่ดีกูไม่อยู่แล้ว
หน้าเทา
อยากฆ่ามันนะแต่ฆ่าไม่ได้แน่นอน มันเลือดมันเยอะ
เฮ้ยแต่น่ะ เมื่อกี้อีภูมิอยู่ในตู้เพื่อนพาไปเหรอ
ใช่ นี่ถ้าคือเมื่อกี้เนี้ยมันนั่นไงคือมันปิดประตูอยู่ใช่ป่ะเออมันไม่โดนเว้ยใครเปิดประตูก็ไม่รู้กูคิดเลยอ่ะ
ภูมิเพื่อนออกแล้ว
น้ำมนต์
แล้วมันเอามาทำไมก่อนไปเปิดหีบนั้นเลย
มานี่
เปิดหีบเผื่อได้เข็ม
บวกต่อเหรอ
<laughs> เออ
มันไม่เสี่ยวพี่กี้มันเดินไกลได้
ไม่ไม่ไม่ไกลหรอก อีแก๊กใช่ไหม สาดน้ำมนต์ใส่กีมันเออ เออ ใส่กีอีกดอก เฮ้ย รอสี่ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย
เอาไว้ความกี
<laughs>
โอ้พี่กี้ หุยพี่กี้ดีนะที่เราซื้อกระเป๋าเต้าเต้าทองทันพี่กี้
ทำไมอ่ะกระเป๋าเต่าทองแพงเหรอ
กระเป๋าเต้าทองอ่ะที่จริงหมื่นห้าใช่ปะพอเอา skin พวกนี้พาไม่มาขายเป็นห้าหมื่นเลยพี่